สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ball3ded พบทัศนะบอลทีเด็ด บทวิเคราะห์ที่เด็ดบอลเต็งแบบเน้นๆได้ทุกวัน ก่อนจะไปรับฟัง อยากจะฝากกลุ่มทีเด็ด VIP ทีเด็ดบอลเต็ง ที่เรามีความมั่นใจมาก 80-90% ที่จะแจกในกลุ่ม VIP เท่านั้น และในกลุ่มยังแจกสเต็ปและพานำเล่นบอลสด บอกได้เลยว่ารับทรัพย์กันไปทั้งวันเลยแหละครับ ใครที่สนใจสามารถแอดไลน์เพื่อขอช่องทางเข้าร่วมกลุ่ม VIP ทางลิงก์ด้านล่างได้เลย ฝากทุกท่านกดไลค์ใต้คลิป กดแชร์ กดติดตาม เพื่อการแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เด็ดใหม่ๆให้เพื่อนๆรับทรัพย์ได้ก่อนใคร
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราจะพาทุกท่านไปวิเคราะห์ฟุตบอลกันนะครับกับฟุตบอลแชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือกรอบแรกนัด 2 ระหว่างทีมริกาสลัตเวียปะทะ เอชเจเค เฮลซิงกิฟินแลนด์สนามสโลกาสสตีโอนาสนามกลางเวลา 4 ทุ่มครึ่งราคาบอลริกาสต่อปปฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของ 2 ทีมริกาสชนะ 3 เสมอ 0 แพ้ 2 เอชเจเค เฮลซิงกิชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 2 ความพร้อมก่อนเกมริกาสเจ้าทีมจากสลัตเวียเกมลีกนัดล่าสุดเพิ่งถล่มคู่แข่งมาแบบขาดลอย 4-0 ส่วนในถ้วยนี้เป็นฝ่ายเสียเปรียบมากในเลกแรกเกมล่าสุดทีมต้องเสียมิดฟิลด์ดาวรุ่งอย่างเรนาสวัสลวานที่เพิ่งได้รับอาการบาดเจ็บจากเกมลีกนัดล่าสุดทำให้อเมซอนดอกโกเซโนพร้อมลงสนามทำหน้าที่แทนส่วนตำแหน่งที่เหลือไม่มีปัญหาอะไรพร้อมส่งตัวเล่นชุดที่ดีสุดลงสนามและเตรียมฝากความหวังไว้กับอันเดรียอิลิสดาวซันโวของทีมที่ 12 เมตรรอจบสกอร์ตามเดิมแต่อย่างน้อยๆนัดนี้ก็พร้อมรับสุดๆเนื่องจากไม่มีนักเตะคนใดที่รับอาการบาดเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเลย เอชเจเค เฮลซิงกิแขกรับเชิญจากฟินแลนด์เป็นฝ่ายตุนความได้เปรียบมาก่อน 1-0 ทำให้นัดนี้ไม่มีความจำเป็นต้องบุกแหลกอะไรอีกทั้งก่อนออกไปเยือนเกมนี้ยังจะไร้เงาคนเจ็บและติดโทษแบนเข้ามาอีกด้วยคาดว่าแมตช์นี้น่าจะมาในระบบ 3-4-3 ส่ง3ประสานอย่างแอนโทนีโอซูลันยาบอยานราโดโลวิชและพิรีโซอิริที่บวกสกอร์รวมกันไปแล้ว 6 ตุงรับหน้าที่เป็นเดอะแบกตามเคยทัศนะของบอลทีเด็ด เอชเจเค เฮลซิงกิผลงานดูดีขึ้นเรื่อยๆหลังจากไม่แพ้ใครมาเลย 2 นัดซ้อนแถมเกมแรกเป็นฝ่ายตุนความได้เปรียบมาก่อนอีกด้วยบอกได้เลยครับว่าทริปเยือนคราวนี้ต้องเล่นแบบรัดกุมสถานเดียวแหละครับต่างกับเจ้าบ้านอย่างริกาที่นัดนี้จำเป็นต้องบุกโหมสถานเดียวเพื่อหวังลุ้นโอกาสในการเข้ารอบแต่ก็ยังว่าแหละครับโดยชื่อชั้นของทีมและนักเตะรวมไปถึงความเก๋าเกมที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนทำให้นัดนี้อาจจะโดนหมัดน็อกสวนกลับไปโป้งเดียวก็เป็นได้แหละครับดังนั้นกับราคาที่เปิดมาให้ริกาต่อปปแบบนี้ไม่ขอเสี่ยงแล้วกันครับมั่นใจว่าฝั่งผู้มาเยือนตุนความได้เปรียบมาก่อนอาจจะเอาตัวรอดกลับไปได้อย่างแน่นอนฟันทิ้งรอง เอชเจเค เฮลซิงกิจิกคู่แข่งชี้ชัด เอชเจเค เฮลซิงกิชิดในเลยครับฟันธง เอชเจเค เฮลซิงกิเสมอ 0-0 อัตราความมั่นใจ 7-10 วิเคราะห์ฟุตบอลคู่ต่อไปวิเคราะห์ฟุตบอลแชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือกรอบแรกนัด 2 ระหว่างทีมซันกริสทิทัวเนียปะทะบันคานีโซโคโวสนามวินิซิอุส NFF สตาดิโอนาสเวลา 5 ทุ่มตรงราคาบอลซันกริสต่อ 0.5 ฟอร์ม5นัดหลังสุดของ 2 ทีมซันกริสชนะ 4 เสมอ 1 บันคานีชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 ความพร้อมก่อนเกมของ 2 ทีมซันกริสเกมเลกแรกเจ้าบ้านจากลิทัวเนียเป็นฝ่ายบุกไปเสมอกับคู่แข่งมาได้ก่อน 1-1 ทำให้การกลับมาลงเล่นในบ้านในวันนี้พร้อมทำทุกทางเพื่อเข้าวินแหละครับสำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงสนามเองไม่มีปัญหาเรื่องตัวผู้เล่นหรือบาดเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาให้กวนใจคาดว่านัดนี้จะมาในระบบ 4-3-1-2 โดยจะใช้ความสามารถเฉพาะตัวของโอลิเวอร์ บัฟเพลย์เมเกอร์ชาวสวิตเซอร์แลนด์ที่นัดล่าสุดยิงประตูตีเสมอให้กับทีมได้สำเร็จรับหน้าที่เป็นศูนย์กลางระหว่างแดนกลางและแดนหน้าเพื่อคอยส่งบอลต่อให้กับเรนานโอลิเวรากับโยซิปทาดิตสองแข้งต่างชาติรอปิดบัญชีต่อไปบันคานีผู้มาเยือนจากโคโซเวียถือว่าผลงานดีในระดับหนึ่งเลยถ้าเทียบกับทีมที่เคยลงเล่นเป็นครั้งแรกและด้วยผลสกอร์ 1-1 ในนัดแรกทำให้พวกเขายังคงไม่ลุ้นเข้ารอบเช่นเดียวกันด้านความพร้อมนั้นทางด้านนักเตะพร้อมลงสนามทุกรายเตรียมใช้บริการ2แข้งปีกซ้ายขวาอย่างเออร์มันครัสกินีกับนัสมีกริปชีที่นัดล่าสุดมีส่วนร่วมในการทำประตูหลังจากที่รายแรกจัดแอสซิสต์ให้กับรายหลังทำประตูแน่นอนแหละครับว่านัดนี้ทั้งคู่จะเป็นแกนหลักในการสร้างสรรค์เกมรุกให้กับทีมขณะที่หัวหอกตัวเป้ายังเป็นหน้าที่ของอันบินเบริชาลงลาดตะข่ายเช่นเดิมทัศนะของบอลทีเด็ดเชื่อว่านัดนี้ซันกิริสเตรียมไล่ต้อนคู่แข่งตั้งแต่เริ่มเกมเลยครับเนื่องจากนัดนี้ได้ลงเตะในบ้านของตัวเองแถมชื่อชั้นและประสบการณ์ของพวกเขาได้เปรียบมากกว่าคู่แข่งซะด้วยทำให้แมตช์นี้การตัดสินใจเข้ารอบในวันนี้คงจะทำทุกทางเพื่อเข้าวินแหละครับในขณะที่บันคานีฝั่งผู้มาเยือนเองก็ถือว่าผลงานดีในระดับหนึ่งถ้าเทียบกับทีมที่ลงเตะเป็นครั้งแรกของถ้วยรายการนี้ด้วยการยันเสมอมาได้ก่อนแต่ก็ยังว่าแหละครับการออกเยือนคู่แข่งคู่ต่อสู้ต่างถิ่นแบบนี้บอกได้เลยว่าโอกาสรอดตัวจัดว่าน้อยโคตรเพราะนัดนี้คงจะโดนโหมบุกทับสนามอยู่ฝ่ายเดียวแหละครับฉะนั้นกับราคาที่เปิดมาให้ซันกิริสต่อ 0.5 กับราคาที่ขอเพียงแค่ชนะก็ได้ตังค์แล้วคงต้องเลือกจิ้มไปทางฝั่งเจ้าบ้านก่อนละครับมั่นใจว่านัดนี้จะปาดหน้าเข้าวินได้สำเร็จฟันทิ้งต่อซันกริสจิกคู่แข่งชี้ชัดซันกริสจัดไปฟันธงซันกริสชนะ 2-1 อัตราความมั่นใจ 7-10 วิเคราะห์ฟุตบอลคู่สุดท้ายวิเคราะห์ฟุตบอลคอนเฟอเรนซ์ลีกรอบคัดเลือกรอบแรกนัด 2 ระหว่างทีมดริต้าโซโคโวปะทะอินเตอร์ตูคูฟินแลนด์สนามสเตเดียมฟาดิลโวครีเวลาตี 1ราคาบอลต่อปปฟอร์ม5นัดหลังสุดของ 2 ทีมครีดาชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 อินเตอร์ตูคูชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 ความพร้อมก่อนเกมดิตราเจ้าบ้านจากโคโซโวตกเป็นฝ่ายเสียเปรียบก่อนหลังจากที่เลกแรกบุกไปแพ้มาด้วยสกอร์ 0-1 พร้อมกับต้องสังเวยแข้งอย่างอิลิบราคอรีแบ็กซ้ายวัย 29 ปีที่โดนใบเหลืองแดงไล่ตะเพิดออกจากสนามไปทำให้เกมนี้ต้องลุ้นว่าใครจะได้โอกาสทำหน้าที่แทนส่วนตำแหน่งอื่นที่เหลือต้องบอกได้เลยว่าฟิตเต็มถังทุกรายโดยจะมีมาโกซิมิโนฟสกี้ดาวยิงนอร์ทมาซิโดเนียรับหน้าที่ใส่สกอร์ตามเดิมอินเตอร์ตูคูผู้มาเยือนจากฟินแลนด์กุมความได้เปรียบไว้ก่อนหลังจากซิลชัยมาได้ในนัดแรกด้วยสกอร์ 1-0 บวกกับความพร้อมก่อนออกไปเยือนไม่มีแค่คนไหนได้รับการบาดเจ็บหรือติดโทษแบนเลยคาดว่านัดนี้จะจัดทัพด้วยระบบ 3-4-3 อีกครั้งพร้อมกับใช้บริการคีย์แมนจอมพังประตูอย่างพอตเตอรี่ฟอร์เซลดาบิดฮาโร มาเทียส แทมิเนนและทอมมี่เยรี่คอยผนึกกำลังกันเหมือนเคยทัศนะของบอลทีเด็ดไม่แปลกใจเลยหากนัดนี้อินเตอร์ตูคูจะบุกมาย้ำแค้นปิดจ็อบได้สำเร็จเนื่องจากชั่วโมงนี้ผลงานน่าเสือจัดมาดูดีเลยทีเดียวหลังสะดุดแพ้ไปเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นจาก10นัดหลังสุดรวมทุกถ้วยที่ลงเตะแถมเลกแรกเป็นฝ่ายตุนความได้เปรียบมาก่อนทำให้นัดนี้มีทางเลือกให้เล่นเพียบเลยแหละครับต่างกับดีตราจะบ้านเองจำเป็นต้องบุกโหมสารเดียวเพื่อจะเอาประตูนั่นเองแต่นั่นก็เหมือนดาบสองคมเพราะพวกเขาสามารถโดนสวนกลับได้ทุกเมื่อเลยแหละครับดังนั้นกับราคาที่เปิดมาให้ดีต้าต่อปปเช่นนี้ไปขอเสียงด้วยแล้วกันครับผมมั่นใจว่าทั้งฝั่งผู้มาเยือนจะมีชื่อชั้นและผลงานที่ดูเหนือกว่าชัดเจนและพร้อมที่จะเอาตัวรอดตบเท้าผ่านเข้ารอบต่อไปได้สำเร็จฟันทิ้งรองอินเตอร์ตูคูรู้เรื่องชี้ชัดอินเตอร์ตูคูจัดไปจุกๆฟันธงอินเตอร์ตูคูเสมอ 1-1 หรือชนะ 2-1 อัตราความมั่นใจ 7-10
ฝากทิ้งท้ายด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจเข้าร่วมกลุ่ม VIP ที่เน้นๆที่เข้ากันทุกวัน บอกได้เลยว่ารับทรัพย์กันทุกวัน สามารถขอเข้าร่วมได้ที่ลิงก์คำอธิบายใต้คลิป อย่าลืมกดติดตามและกดสั่นกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดกับบทวิเคราะห์ล่าสุดเน้นๆทุกวันกับทางทีมงานบอลทีเด็ดแล้วเราจะบวกไปด้วยกัน